คือเอ่อนักข่าวช่องแปดนะครับ
จ้ะ
ไอ้น้องแนนน่ะ
เออ
เขาถามเขา
ค่ะ
ยังไปอีกนี่
ถาม
เออสักนี่แหละ
เอาเอาหมวกออกหน่อย
<laughs> เอา
เหมือนโจรน่ะ
เพิ่นว่าหยังเพิ่นว่าหยัง
เขาเขาถามลุงมนในประเด็นหวยสิบสองล้าน
เออ
อ่า
เขาว่าลุงมนมีความคิดเห็นยังไง
อ๋อ
เพราะว่า
ในฐานะที่ลุงมนขายลอตเตอรี่มาจักปีแล้วลุงมน
ใช่ มนโอ้ขายมาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะจนเฒ่า
ครับ
หลายปีจนเฒ่า
<laughs> หลายปีหลายปีแล้ว
อืม
ก็สิบปีขึ้นแล้วกัน
เออ แล้วเคยได้ยินข่าวมาว่าเคยขายรางวัลที่หนึ่งนำ
อืม
ใช่ครับเคยขายรางวัลที่หนึ่ง
เออนะคะ จ้ะแล้วบัดนี้เพิ่นถามว่าจังได
แกอ่าแกถามว่าเขาก็ถามว่าในประเด็นสิบสองล้านเนี่ยลุงมนพอจะมีข้อมูลไหม
อืม
ลุงมนคิดว่าในในทิศทางมันจะเป็นในแนวทางไหนลุงมนก็เลยคิดว่ามันพิสูจน์ทราบรู้สึกว่าจะง่ายอยู่นะในในเคสอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเขาไปสาบานกันแล้วคนคนที่บอกว่าเขาซื้อน่ะเขาไม่ยอมสาบานแต่แต่คนที่ขายเนี่ยยอมสาบาน
อืม
อืม
อ่า
ยอมสาบานอยู่ก็เลยไม่มีการสาบานกันเมื่อเช้านี้
หันเป็นไปในทางทิศทางที่ความคิดของลุงมนนี่
อืม
ลุงมนเชื่อใคร
ลุงมนคิดว่าไอ้
เชื่อคนขายหรือเชื่อคนซื้อ ในความคิดส่วนตัวดอกเขาบ่ได้ว่านั่นภาพรวมเออ
เอ่อส่วนส่วนตัวนี่ลุงมนคิดว่าหวยหวยสิบสองล้านสกลนครบ่มีจริงครับ
อืม อืม
คือคงจะจำเลขผิดครับ
อันนั้นที่งวดบางอย่างนี่ที่เป็นข่าวคือโคมนี่บ่
แมนคิดว่าจำเลขผิดแต่ว่าคิดว่าเอ่อแต่ว่าเพิ่นจำแค่เลขท้ายข้างหลังได้ซื่อ
จ้ะแต่เลขหน้านี่บ่รู้
ๆเพิ่นจำบ่ได้แล้วเพิ่นก็เลยด้วยความที่มันเลขมันเป็นตัวเดียวกันกับหน้ากับหลังมันก็เลยจำง่ายใน
อืม
จ้ะ
ความคิดคนซื้อก็คิดว่ามันเป็นตัวนี้
จ้ะ
ครับแล้ว
อันน่ะ
แล้วนักข่าวก็เลยถามลุงว่าอ่าลุงรู้จักบ่ลุงว่าลุงก็เลยรู้จักทั้งสองคนนะครับ
เคยเห็นบ่
อืม
คนนั้นก็เคยซื้อเลขนำลุงอยู่
คนที่อันเป็นประเด็นสิบสองล้านนี่นะ
อืม
แม่น
อืม
แล้วคนขายคือกัน
เคย คนขายก็รู้จักคนซื้อก็รู้จัก
จ้ะ
อืม
ครับคนปกติแต่ก่อนลุงม่นสิลุงม่นมีแผงลอตเตอรี่สองแผง
จ้ะ
แผงหนึ่งที่อยู่นี่แผงหนึ่งที่อยู่วัดพระธาตุพระธาตุเชิงชุมอ่าเวลานางรำไปเนี่ยพวกลุงที่นั่งอยู่อยู่ตรงหน้าตรงหน้าประตูทางเขา
จ้ะ ทางเข้าอืม
ครับ ทางหมองลานจอดรถนะ
จ้ะ
นางรำเพิ่นรำเสร็จแล้วเพิ่นก็จะออกมาก็จะมาหาซื้อเลือก
อืม
ใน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 เขตนี่คนซื้อกะอ่าอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ที่เคยเคยขายเพิ่นหาลางเทื่อนี่เพิ่นเลือกอยู่เนี่ยเพิ่นเลือกอยู่นำเฮาเนี่ย
อืม
อืม
เลือกเสร็จปุ๊บเลือกเสร็จปุ๊บเพิ่นเพิ่นไปพ้ออีกอันหนึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเอาอันนี้
อืม
พอเพิ่นไปพ้อเนี่ยเพิ่นก็เอาอันนั้นเพิ่นก็ไปซื่อๆในในเขตลักษณะที่ก็พ้อบ่อย
จ้ะ
ครับ
โอ้ สรุปว่าลุงมนนี่เคยหูจักเพิ่นเคยเห็น เคยเห็น
เคยเห็น
แต่หากบ่ได้บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
บอบอ
ค่ะ
เพราะว่าพวกนางร่ำลุงสิลุงสิเห็นประจำเพราะว่ามันสิมีการร่ำอยู่หันอยู่วัดธาตุนะ
โอ้
แทบเป็นประจำ
การที่เขาขายหวยนี่ ลุงมนจากเป็นการขายออนไลน์ก็ดีขายอันขายแบบซื้ออันแบบฉีกไข่ต่อหน้าก็ดีนี่ ลุงมนอัน คิดว่าถ้าเราขายออนไลน์นี่เนาะอันลอตเตอรี่นี่ เราต้องเคลียร์กันภายในกี่วัน
อย่างของในของกรณีอย่างของกรณีของลุงมนนะครับ
ของเคสอ่ะของเคสลุงมน
ถ้าถ้าบางคนเขาโทรมาโทรหาลุงมนลุงมนอยากได้ตัวนี้นะเดี๋ยวขอหมายเลขบัญชีจะโอนตังค์ให้เลยเนี่ยลุงจะไม่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะครับลุงจะปัดออกเลย ลุงจะไม่ลุงจะไม่ขายให้ด้วย เว้น
ถ้าว่าถ้าว่าโอนตังมานะบอก
ใช่ถ้าว่าเดี๋ยวหนูโอนตังค์ให้นะ
อ่าเดี๋ยวจะโอนตังให้นะ
เออหรือว่าเดี๋ยวโอนเดี๋ยวนี้
อ่า
ลุงจะบอกปัดทิ้งเลย ปัด
ทำไม
ลุง ลุงต้องว่าไปไปขึ้นมาไปทักไปทักไลน์ลุงมาก่อน ต้องต้องต้องซื้อขายกันทางไลน์ก่อน
ต้องมีหลักฐาน
เพราะว่า ใช่ต้องมีการถ่ายรูปลอตเตอรี่ให้ดู
เออ
แล้วก็ถ่ายไปเสร็จ เงินที่โอนมาให้ดู
อืม
กระบวนการมันถึงจะสำเร็จ
อืม
สำหรับของลุง
ค่ะ
จ้า
แล้วถ้าแต่ถ้าขายออนไลน์เนี่ยลุงต้องให้โอนเงินมาก่อน
อืม
คันซื้อแบบว่าอันแล้วโอนตังนะนี่คือ คือยัง
แต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอนเนี่ยลุงจะมีกำหนดเวลาให้อยู่แต่ถ้าถึงสมมติว่าหวยออกสิบหกเนี่ย
จ้ะ
สิบห้าเนี่ยลุงต้องไล่ลุงต้องไล่ไล่เช็คหมดแล้ว ไล่เช็คหมดแล้ว
อืม
จนเอาให้คิดว่าเรามั่นใจว่าเขาเอาเขาชัวร์ๆจริงๆ
เอาจริง แต่อันในอันกรณีที่เป็นข่าวนี่คือหลายมือผ่านไปแล้วจังว่าคือสวด
โอ้มันมัน มันหลายวันแล้วครับแล้วคุณซื้อหวยกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่อ่ะคุณไม่ติดต่อกันเลยอ่ะสิบสี่สิบเออยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดห้าวันแล้วพอหลังหวยออกอีกจนถึงวันที่สี่อืม
อืมอันมาคือสวด
กระบวนการตรงนั้น
ถือว่าโมฆะ
สำหรับลุงคิดว่าโมฆะ
สำหรับของลุงเองเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณลุง
มันนานเกินไป
ค่ะ ขอบคุณลุงมนหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อีหยังพอมาถึงปุ๊บขอบคุณกันเลย ฮะ
ขอบคุณลุงมนหลาย ๆ ค่ะขอบ